สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เป็นคลิปอัปเดตล่าสุดครับนักเรียนเกี่ยวกับสถานที่ตรวจ ATK ทั่วประเทศไทยครับ หลายๆคนน่าจะกังวลเกี่ยวกับการตรวจ ATK ว่าไม่รู้จะตรวจที่ไหนดีเนาะตรวจที่นั่นที่นี่ราคาไม่เท่ากัน มาในคลิปนี้ครับนักเรียนจะแนะนำสถานที่ตรวจ ATK ทั่วประเทศไทยเลยครับ นักเรียนก็ไปเลือกดูอันไหนใกล้บ้านนักเรียนอันไหนไม่แพงอันไหนไปง่ายอันไหนปริ้นใบรับรองให้เราก็แล้วแต่นักเรียนสามารถเลือกได้ เอาเป็นว่า อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของสถานที่ที่รับตรวจ ATK และนักเรียนสามารถใช้เข้าสอบกพได้ 100% ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูไม่ได้คิดเองครับเรียน อันนี้ที่มาจากสำนักงานกพครับ เพจสำนักงานกพวันนี้เลยครับ 2 พฤษภาคม 65 อาจเป็นเพราะว่านักเรียนโทรไปถามเขาเยอะถูกไหมครับ ดังนั้นสำนักงานกพก็เลยช่วยหาวิธีการที่จะช่วยให้นักเรียนหาสถานที่ตรวจ ATK ได้ง่ายขึ้น หลายๆคนสงสัยคิดว่าร้านยาตรวจไม่ได้ สรุปคือตรวจได้นะครับเนี่ยอย่างที่ครูเคยบอกครับตรวจได้ ส่วนเขาจะออกใบรับรองผ่าน หมอพร้อม หรือออกใบรับรองจากสถานที่ตรวจของเขาเอง มันก็ได้ทั้งนั้น มันขึ้นกับว่าเขาจะออกแบบไหน แต่ประเด็นคือนักเรียนห้ามตรวจเองเป็นพอ นักเรียนเดินไปที่สถานที่นั้นให้เขาตรวจให้ อย่าใช้การตรวจเองแล้วถ่ายวิดีโอแบบนั้นอาจจะไม่ได้ถูกไหมครับ นักเรียนต้องไปสถานที่ตรวจให้เขาจิ้มจมูกแย่จมูกให้ตรวจให้เราแล้วก็ออกใบรับรองอะไรอย่างเงี้ย เห็นภาพใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาดูครูแนะนำทั้งหมดครับ ซึ่งแน่นอนครับเรียนอันนี้ถูกต้อง 100% นักเรียนสามารถเข้าสอบกพได้ เพราะที่มาก็คือครูมาจากเพจสำนักงานกพนี่แหละไม่ได้คิดเอง แต่ประเด็นคือมีนักเรียนหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่ทราบว่าพอเพจกพแนะนำปุ๊บนักเรียนไม่รู้จะไปดูยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูมาสอนโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวใครหาลิงก์ไม่เจอครูแปะลิงก์ทั้งหมดไว้ที่ใต้คอมเมนต์นักเรียนไปเอาที่ใต้คอมเมนต์ก็จะได้ทั้งหมดโอเคนะครับ สรุปครับ ATK ทั่วประเทศไทยเลยนักเรียนอยู่จังหวัดไหนใกล้บ้านอะไรยังไงไปตรวจกันละกันนะครับ ราคาก็เปรียบเทียบกันได้ ในจังหวัดหนึ่งก็มีหลายที่นักเรียนก็เปรียบเทียบใกล้ๆบ้านนักเรียนครับเอาที่ไม่แพงอะเนาะไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงครับ เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยครูเข้าใจครับเนี่ย มากันต่อครับนักเรียนก่อนที่เราจะไปดูว่าสถานที่ตรวจทั่วประเทศมีที่ไหนบ้าง เราต้องมาทราบอัปเดตล่าสุดจากสำนักงานกพก่อนครับนักเรียนวันนี้เลยนะอัปเดตล่าสุด 2 พฤษภาคมครับ อัปเดตล่าสุด 2 พฤษภาคม 65 ก็คือวันที่ครูอัดคลิปให้นักเรียนเลยครับสำนักงานกพอัปเดตเฉพาะศูนย์สอบอุบลราชธานี มีใครสอบอุบลราชธานีบ้างไหมครับ จังหวัดอื่นไม่เกี่ยวนักเรียนจังหวัดอื่นยึดระเบียบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่จังหวัดอุบลราชธานีฟังครูง่ายๆครับเนี่ยคือโดยปกติจากคราวที่แล้วที่เขาประกาศอุบลราชธานีเขาให้ใช้ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมงได้นักเรียนทราบอยู่แล้วเนาะว่า 72 ชั่วโมงคืออะไรครูอธิบายไปแล้ว คือโดยปกติ จังหวัดอุบลราชธานียอมรับ ATK ไม่เกิน 72 ชั่วโมง แต่ล่าสุดประกาศใหม่ณวันที่ 2 พฤษภาคม ณตอนนี้นักเรียนต้องเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ATK ของจังหวัดอุบลราชธานีบังคับ ATK ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ ครูเขียนสั้นๆเนาะ ATK ไม่เกิน 48 ชั่วโมง นักเรียนน่าจะรู้เนาะว่าวิธีการนับ 72 ชั่วโมงนับยังไง วิธีการนับ 48 ชั่วโมงนับยังไง ตรวจตอนบ่ายๆนับยังไง โอเคไหมครับ ครูสอนเทคนิคการนับแล้วนะ สรุปสั้นๆครับนักเรียน จังหวัดที่ประกาศเพิ่มเติมมีเพียงจังหวัดเดียวก็คืออุบลราชธานีประกาศ ATK 48 ชั่วโมง แต่นักเรียนอย่าลืมนะ จังหวัดอยุธยา จังหวัดชลบุรีก็มีการเตรียม ATK และเตรียมวัคซีนที่ไม่เหมือนคนอื่นด้วยนะ นักเรียนต้องไปดูนะครับว่าจังหวัดใครจังหวัดมัน โอเคนะ สรุปสั้นๆ ประกาศวันนี้ มีเพียงอุบลราชธานีครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วครับเนี่ย อุบลราชธานีจาก 72 ชั่วโมงให้ใช้ ATK 48 ชั่วโมงนะ ใครเตรียม 72 ชั่วโมงไปเข้าสอบไม่ได้นะครับนักเรียน เขาประกาศชัดเจนแล้วนะ ใครสอบอุบลราชธานี ATK 48 ชั่วโมงไม่เกิน 48 ชั่วโมง ครูเคลียร์แล้วเนาะ ส่วนจังหวัดอื่นๆล่ะครู จังหวัดอื่นๆนอกจากอุบลราชธานีครับ ครูอธิบายไว้แล้วตามระเบียบกพ.เดิมของเมื่อวานก่อนกพ.ครับ ปล่อยระเบียบครั้งแรกวันที่ 29 ครับ นี่คือระเบียบเดิม 29 เมษายน 65 ระเบียบเดิม ระเบียบใหม่ 2 พฤษภาคม 65 แต่เฉพาะอุบล แสดงว่าจังหวัดอื่นยังคงยึดระเบียบเก่าวันที่ 29 เมษายน 65 ซึ่งครูอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ นักเรียนต้องไปดูนะ ว่ากรุงเทพนนทบุรี ATK 72 ชั่วโมง ปทุมธานี ATK 72 ชั่วโมง และอยุธยาล่ะ มีวัคซีนด้วยหรือเปล่า ชลบุรีมีวัคซีนด้วยหรือเปล่า ATK กี่ชั่วโมงกันแน่ ไปดูให้ดี อุบลราชธานี ครูย้ำแล้วเนาะ อันนี้อุบลราชธานีประกาศใหม่เป็น 48 ชั่วโมงเนาะ แสดงว่าประกาศเดิมที่เป็นของอุบลราชธานีในวันที่ 29 เคลียร์ทิ้งไม่เอา อุบลเปลี่ยนเป็น 48 ชั่วโมงนะครับ เคลียร์นะ ส่วนจังหวัดอื่นยังคงยึดระเบียบ 29 เมษายนครับ แต่อุบลราชธานียึดระเบียบ 2 พฤษภาครูพูดเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะ ดังนั้นใครสอบอุบลตามนี้ครับ ใครสอบจังหวัดอื่นที่เหลือตามคลิปครูครับ ใครหาคลิปครูไม่เจอครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ไปเอาคลิปครูได้ครับ นักเรียนไปดูได้ครูอธิบายเสร็จสรรพว่าจะนับวันยังไง ตรวจวันไหนที่จะดีที่สุดครูแนะนำไปแล้ว ถูกไหมครับ ส่วนอุบลราชธานีก็แค่เข้าใจใหม่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็น 48 ชั่วโมงครับ ส่วนจังหวัดอื่นตามนี้นะ เคลียร์นะครับเนี่ยครูแค่เป็นห่วงนักเรียนเดี๋ยวจะเข้าห้องสอบไม่ได้ ครูพยายามพูดให้เคลียร์ที่สุด ไปต่อครับ ต่อมาประกาศล่าสุด 6 ชั่วโมงที่แล้วของวันนี้ครับ 6 ชั่วโมงที่แล้วของ วันที่2 พคครับก็คือวันนี้เลย สำนักงานกพ.ได้ออก สถานที่ตรวจโควิดเพราะว่าเราอาจจะโทรไปถามเขาเยอะจนเขาออกสถานที่ตรวจโควิดให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆที่สุดโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายช้าๆอันดับแรกหลายๆคนเข้าใจผิดว่าสถานที่ตรวจโควิดต้องเป็นโรงพยาบาลอย่างเดียวใช่ไหมครับกพ.เขียนชัดเจนนะนักเรียนจะโรงพยาบาลก็ได้รพ.จะคลินิกก็ได้นะ เขียนไว้ชัดเจนนะจะเอกชนก็ได้นะครับหลายๆคนก็เลยเข้าใจผิดเล่นจะไปโรงพยาบาลของรัฐอย่างเดียวถูกไหมครับ จะโรงพยาบาลจะรัฐจะเอกชนได้หมดนะครับนักเรียนจริงๆเขาถูกเรียกว่าเนี่ยครับกพ.เขียนมาชัดเจนครับเขาถูกเรียกว่าห้องปฏิบัติการห้องปฏิบัติการในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นห้องแลบของนักเทคนิคการแพทย์ก็ได้ได้ทั้งหมดแหละร้านยาก็ได้แต่เป็นร้านยาที่เขาอนุญาตไง ผมพูดงี้ชัดเจนไหมครับช้าๆเริ่มจากสถานที่ตรวจปกติก่อนก็คือโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลของเอกชนคลินิกเอกชนใช่ไหมครับแล้วก็นักเทคนิคการแพทย์อะไรเงี้ยครับอยู่ตรงนี้ครับ เห็นภาพไหมครับใครหาลิงก์นี้ไม่เจอไม่ต้องตกใจมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูเอามาอธิบายเฉยๆมองไปที่ใต้คอมเมนต์ครูจะแปะไว้ให้รายชื่อห้องปฏิบัติการคือรายชื่อห้องปฏิบัติการเหล่านี้สามารถตรวจแล้วเข้าห้องสอบกพ.ได้เลยโอเคนะครับแต่นักเรียนก็ต้องตรวจให้ถูกว่าไปบอกเขาให้ถูกว่านักเรียนตรวจ ATK กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงกันแน่ถูกไหมครับจริงๆไม่ต้องบอกเขาเราต้องรู้ก่อนอยู่แล้วว่าตรวจ ATK วันไหนแล้วก็ไปตรวจวันนั้นถูกไหมครับ นัดห้องปฏิบัติการให้ดี ห้องปฏิบัติการมีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งแลบแล้วแต่อยู่นี่นะครับนักเรียนอยู่นี่นะ ให้นักเรียนกดคลิกครับ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ครับกดนักเรียนกดเข้าไปตรงนี้ก่อนนะกดเข้าไปปั๊บมันจะเจอหน้านี้ รายชื่อห้องปฏิบัติการกรุงเทพและปริมณฑลมี193หน่วยงาน มีรัฐ66มีเอกชน127เห็นไหมครับ แล้วต่างจังหวัดก็มีต่างจังหวัดมี350หน่วยงานตจวมีมากกว่าเห็นไหม เพราะว่าต่างจังหวัดมันเยอะไงต่างจังหวัดมีภาครัฐอยู่236มีเอกชนอยู่114เห็นไหมครับเขาก็บอกนักเรียนเสร็จสรรพเนี่ยครับ นักเรียนคลิกเข้ามาเนาะคลิกปั๊บแล้วก็มาหน้านี้พอมาหน้านี้ปั๊บนักเรียนมองไปที่ด้านล่างเลื่อนไปเรื่อยนักเรียนจะเจออย่างนี้ครับ ก่อนเลื่อนนักเรียนสามารถเลือกจังหวัดได้ครับ นักเรียนอยู่จังหวัดไหนเลือกมันจะง่ายขึ้น เลือกจังหวัดตัวเองถูกปะ เลือกได้ครับมันจะทำให้ง่ายขึ้นถูกปะถ้านักเรียนไม่เลือกก็ไม่เป็นไรนักเรียนก็ลองมาดูข้างล่างครับนักเรียนจะเห็นปะเขาจะเขียนไว้เสร็จสรรพเลยครับมหาลัยมหิดลโรงพยาบาลยันฮีโรงพยาบาลมุกดาหารโรงพยาบาลวชิราวุธโรงพยาบาลมิตรไมตรีคลินิกเทคนิคการแพทย์เห็นไหมอย่างที่ครูบอกครับคลินิกเทคนิคการแพทย์ คลินิกเทคนิคการแพทย์เห็นไหมอันนี้ไม่ใช่หมอครับเป็นเทคนิคการแพทย์อย่างที่ครูบอกนักเรียนไงไม่จำเป็นต้องหมอเพราะเราไม่ได้ขอรับใบรับรองแพทย์เราขอใบรับรองผลตรวจเราเรียก laboratory result เนี่ยเห็นปะเนี่ยห้องแลบครับเทคนิคการแพทย์เนี่ยห้องแลบเห็นปะเนี่ยสามอันเนี่ยเป็นห้องแลบไม่ใช่โรงพยาบาล แล้วคนเซ็นก็เป็นนักเทคนิคการแพทย์ไม่ใช่หมอเห็นไหมครับมันไม่เกี่ยวไงเนี่ยคือหมอเขาเก่งอยู่แล้วล่ะแต่โดยปกติหมอเขาจะเซ็นใบรับรองแพทย์แต่ถ้าไม่ใช่ใบรับรองแพทย์คนอื่นเซ็นก็ได้เหมือนกัน คนที่มีอำนาจหรือคนที่ลงทะเบียนไว้หรือคนที่เกี่ยวข้องอะครับเห็นภาพไหมครับส่วนตรงนี้เป็นจังหวัดใช่ปะ เนี่ยครับ เนี่ยตัวนี้จังหวัด อันนี้จังหวัดใช่ปะเนี่ย อันนี้ก็เห็นนักเรียนอยู่จังหวัดไหนก็เลือกอันนี้ รัฐหรือเอกชน อันนี้ที่ไหนก็ได้เขาไม่บังคับจะรัฐหรือเอกชนก็ได้ทำไมเขาเขียนว่ารัฐเอกชนก็บางทีเอกชนอาจจะแพงนักเรียนก็ไปที่รัฐรัฐอาจจะแพงก็ไปที่เอกชนแล้วแต่ว่านักเรียนอยู่จังหวัดไหนเห็นปะภูเก็ตก็มีให้เลือกหลายที่ก็แล้วแต่นักเรียนครูสอนนี้เข้าใจไหมครับ เคลียร์เนาะมีตั้งกี่หน้าเนี่ยมีตั้งแต่55หน้านักเรียนดูให้ตาลายเลยครับ ถ้านักเรียนไม่อยากตาลายก็ไปเลือกครับเลือกเฉพาะจังหวัดที่นักเรียนจะไป ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นปทุมธานีสิ มันก็จะสกรีนลดลงครูสอนเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะเห็นภาพมากขึ้นยัง แล้วนักเรียนดูเทคนิคการแพทย์เนี่ยครับเทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์จะมีหมอเซ็นให้ไหมล่ะ ไม่มีครับก็เป็นนักเทคนิคการแพทย์ไงก็ถูกอยู่แล้วนักเทคนิคการแพทย์คือนักวิทยาศาสตร์ไงเขาตรวจเราเขารับรองผลเราได้ครับเขาไม่ได้ขอใบรับรองแพทย์ซะหน่อยถูกไหมแต่คุณหมอก็ให้ใบรับรองแพทย์หรือให้ใบตรวจเราได้เช่นกันครับมันแล้วแต่ครับนักเรียนเขาไม่ได้บังคับ โอเคนะดังนั้นสถานที่ตรวจ53หน้านี้มีอยู่ทุกจังหวัดครับนักเรียนเลือกจังหวัดตัวเองแล้วกันเนาะแล้วก็ไปใกล้ๆ เคลียร์นะครับ ก็เลือกสกรีนราคาเลือกราคาเลือกอะไรที่นักเรียนสะดวกครับตามเงื่อนไขของตัวเองได้นะ ไม่งงเนาะและทุกที่นี้มาจากสำนักงานกพ.ดังนั้นเข้าสอบได้ทั้งหมด ครูเขียนเคลียร์แล้วนะครับใครหาไม่เจอมาเอาตรงนี้ได้ แนะนำให้เลือกจังหวัดจะได้สั้นลง จะได้ไม่ตาลายโอเคนะครับ ต่อมาครับที่หลายๆคนเข้าใจผิดร้านยา ที่ออกผ่านหมอพร้อม ร้านยาที่ ออกใบรับรองผ่านหมอพร้อม Station หรือออกใบรับรองผ่านหมอพร้อมก็จะมีร้านยาที่เข้า อยู่ในแอปหมอพร้อม Station คือได้ลงทะเบียนไว้แล้วถูกไหมครับก็ได้เหมือนกันนักเรียนกดตรงนี้ใครอยากไปร้านยากด ร้านยาที่นี้ไม่ใช่ตรวจเองร้านยาจะตรวจให้ซึ่งเป็นเภสัชนั่นเองเภสัชก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้แปลว่าหมอเนี่ยมีเภสัชมีนักเทคนิคการแพทย์มีพยาบาลมีหมออนามัยหรือสาธารณสุขเขาทำให้ได้ ซึ่งการออกใบรับรองทำได้2แบบออกใบรับรองผ่านหน่วยงานหรือออกใบรับรองผ่านหมอพร้อมถ้าเขาออกใบรับรองผ่านหน่วยงานนักเรียนก็ไม่ต้องปริ้นก็คือได้ใบมาเลยแต่ถ้าเขาออกใบรับรองผ่านหมอพร้อมนักเรียนอาจจะต้องมาปริ้นแคปแล้วมาปริ้นอีกทีหนึ่งหรือถ้าหน่วยงานนั้นๆเขาปริ้นให้เลยออกผ่านหมอพร้อมแล้วปริ้นให้เลยก็ดีมากๆเหมือนกันครูพูดงี้เข้าใจนะแต่สิ่งสำคัญอย่าลืมถ้านักเรียนออกผ่านหมอพร้อมแล้วเขาไม่ได้ปริ้นมาให้อย่าลืมปริ้นมานะครับครูเขียนไว้ชัดเจนเนาะเพราะว่ากพ.ดูใบปริ้นของเราครับ ถูกไหมครับ ได้นะ เคลียร์นะ มาดูร้านยาบ้าง ใครอยากไปร้านยาคลิกอันที่2ร้านยาปั๊บ มันจะพามาหน้านี้ เห็นไหม นักเรียนสังเกตครับ เป็นร้านยา เป็นคลินิก เป็นร้านยา ร้านยา ร้านยา คลินิก ร้านยา เห็นไหมเนี่ย ใครโกบูธวัตสันเห็นไหมครับเนี่ย ได้หมดเลยเนี่ย เพราะมีเภสัชอยู่ไง เห็นไหมครับเนี่ย แล้วแต่จังหวัดของเรียน นักเรียนเลือกตรงนี้ครับ search เนี่ย search ได้ อาจจะ search จังหวัดก็ได้เห็นไหม search ครับ มันจะสกรีนได้น้อยลง เห็นไหม และดูครับ เขาเขียนว่าอัปเดตวันที่ 11 มีนา อาจจะมีมาอีกเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ ในอนาคต แต่ณตอนนี้มีแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะ นักเรียนก็ search ครับ มี 926 หน้า น่าจะเพียงพอต่อทุกจังหวัดอยู่แล้วล่ะครับ นักเรียนก็ลอง search จังหวัด ใส่เข้าไปนักเรียนจังหวัดที่ใกล้บ้านนักเรียน ตำบลก็ได้เห็นไหม นักเรียนจะ search อะไรก็เจอหมดครับ ลอง search จังหวัดก่อนใหญ่สุด ลอง search จังหวัด ถัดมาลอง search อำเภอสิ ลอง search ตำบลสิ ได้หมดครับ search ลงไปใช้ช่อง search ครูเขียนงี้เคลียร์ไหมครับ นี่คือประเภทที่ลงทะเบียนกับหมอพร้อม ส่วนใหญ่แล้วออกใบรับรองผ่านหมอพร้อม แต่ถ้าเขามีใบรับรองของตนเอง นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจนะ ใช้ได้เหมือนกัน ก็เขาลงทะเบียนแล้ว แต่บางทีถ้าออกใบรับรองผ่านหมอพร้อม บางครั้งนักเรียนจะได้ เขาเรียกอะไรครับ ใบรับรองเข้าไปในแอปใช่ปะนักเรียนก็ต้องโหลดจากแอปมาแล้วก็ปริ้นได้เหมือนกัน แต่หลาย ๆ ที่ก็ปริ้นให้เราก็แล้วแต่เขาอะถ้าเขาไม่ปริ้นนักเรียนเอามาปริ้นเอง ถ้าเขาไม่ปริ้นให้นักเรียนปริ้นเองใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาปริ้นให้เลยก็ดีมาก ส่วนการเซ็นหรือไม่เซ็นมันตกถ้าออกผ่านหมอพร้อมอะนักเรียน ถ้าออกผ่านสถานที่ตรวจปกติอย่างแบบเนี้ย เขาจะเซ็นมาให้เราถูกปะเนี่ย อันนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะเซ็นให้เรา ซึ่งการเซ็นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหมอครับ ก็คือผู้มีอำนาจนะครับ ก็คือเซ็นให้ ผู้มีอำนาจเขารู้อยู่แล้วว่าใครเซ็น โอเคไหมครับ ต่อมาถ้าออกผ่านหมอพร้อมอะบางทีจะไม่มีคนเซ็น แต่ถ้าเขาเซ็นให้ก็ดีครับเนี่ย แต่ถ้าเขาไม่มีคนเซ็นนักเรียนอย่าตกใจนะ ใช้ได้เหมือนกัน ครูให้ดูตัวอย่างของนักเรียนครับ ที่นักเรียนเอามาให้ดูแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ ใบเนี้ย เวลาออกผ่านหมอพร้อมหน้าตาจะเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นชื่อของนักเรียนอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ แล้วอาจจะมีชื่อคุณหมอเนี่ย คุณหมอ หรือเภสัชร้านยาก็ได้ หรือนักเทคนิคการแพทย์ หมออนามัย เขียนสั้นๆนะ เทคนิคการแพทย์ หมออนามัย สาธารณสุข บลาบลาบลา ผู้มีอำนาจนะครับ ที่เขาลงทะเบียนไว้อะเขาจะเป็นผู้รายงานผล ตรงนี้ถือว่าเป็นลายเซ็นแล้วครับ รับรองผลแบบนี้ อันนี้ก็ใช้ได้ ก็เขาลงทะเบียนแล้วครับเนี่ยเขาถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นใบรับรองที่ออกจากเขาต่อให้ไม่มีลายเซ็นอ่ะมันเข้าไปในแอปหมอพร้อมแล้วไง ถึงไม่มีลายเซ็นแต่ว่ามันมีชื่อของผู้ตรวจก็คือคุณหมอเภสัชเทคนิคการแพทย์ ที่เขาลงทะเบียนไว้แล้ว ซึ่งได้รับใบอนุญาตถูกต้อง แล้วเขาก็มีเบอร์โทรของเขาเสร็จสรรพนักเรียนไม่ต้องไปคิดให้เขานะ เวลานักเรียนไปตรวจ ขอคุณหมอมาเซ็น ใครบอกนักเรียนไม่เกี่ยว คือผู้มีอำนาจในที่นี้คือใครก็ได้ที่เขาระบุไว้ที่เขาลงทะเบียนไว้ครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนเนาะ คือบางครั้งการออกใบรับรองผ่านหมอพร้อมอ่ะจะไม่มีลายเซ็น แต่ว่าจะมีชื่ออยู่ในแอปหมอพร้อม นักเรียนก็แคปแล้วก็ปริ้นจากแอปหมอพร้อม หรือบางหน่วยบางร้านยาเขาก็ปริ้นให้นักเรียนก็แล้วแต่เขาก็ได้หมดอะครับ ได้ทั้งหมดโอเคนะ ดังนั้นการออกใบรับรองทำได้2อย่างก็คือออกผ่านหมอพร้อมแบบนี้ แล้วก็ออกผ่านสถานที่ตรวจของเขาเอง เช่น อันนี้นะ ผ่านโรงพยาบาลต่างๆอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ ถ้าเขามีแบบฟอร์มของเขา นักเรียนก็เอาแบบฟอร์มของเขา แต่ถ้าเขาบอกนักเรียนว่าจะออกผ่านหมอพร้อม มันก็ได้ทั้งคู่ ครูเขียนเคลียร์แล้วเนาะ แต่ถ้าเขาออกผ่านของเขา มันก็จะมีลายเซ็นเขา แต่ถ้าเขาออกผ่านหมอพร้อม ถึงแม้ไม่มีลายเซ็น แต่มันก็มีชื่อของเขาอยู่ในแอปหมอพร้อมอยู่แล้ว ซึ่งใช้ในการเข้าสอบได้ทั้งหมด ครูเขียนเคลียร์ทุกประเด็นแล้วนะ อันนี้ไม่งงเนาะ อยากให้เรียนเข้าใจและหายกังวลกันครับ จากนี้ไปไม่สงสัยแล้วเนาะ ต่อไปครับอีกหนึ่งเรื่องที่นักเรียนหลายๆคนเข้าใจผิดดูครับ ให้ดูตัวอย่างของกทมนิดนึง และนนทบุรี เขาเขียนว่าอะไรครับ บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ไม่มีคำไหนที่บอกว่าหมอเลยนะครับ อ่านว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขประกอบด้วยใครบ้าง บุคลากรทางการแพทย์อาจจะเป็นหมอ บุคลากรทางการแพทย์อาจจะเป็นพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์อาจจะเป็นเภสัช บุคลากรทางการแพทย์อาจจะเป็นนักเทคนิคการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์อาจจะเป็นหมออนามัย เขียนสั้นๆนะ หมออนามัยหรือสาธารณสุขครับ ได้หมด ครูเขียนเคลียร์ทุกอย่างเลยนะ นักเรียนไปตีความกันเองครับ นักเรียนไปดูระเบียบกพ.ไม่มีบรรทัดไหนเขียนว่าหมอต้องเซ็น ไม่มี เขาเขียนว่าบุคลากรทางการแพทย์ บุคลากรทางการแพทย์แปลว่าบุคคลที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับสาธารณสุข ยกตัวอย่างเช่นหมอพยาบาลเภสัชนักเทคนิคการแพทย์หมออนามัย ท่านเหล่านี้สามารถเซ็นให้นักเรียนได้ทั้งหมด และเขาไม่ได้ขอลายเซ็นนะครับ เขาบอกว่าออกใบรับรอง ถ้าออกใบรับรองผ่านหน่วยงานน่ะ เช่นรพสตอะไรเงี้ย อาจจะมีลายเซ็น แต่ถ้าออกผ่านหมอพร้อม เขาอาจจะปริ้นมาเซ็นให้นักเรียนอีกทีนึง หรือเขาบอกให้นักเรียนไปปริ้นเอง แล้วไม่มีลายเซ็นก็เข้าได้เหมือนกัน เพราะชื่อเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ ชื่อเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วครับ ผู้รายงานผล ซึ่งเขาลงทะเบียนอะไรแล้ว ส่วนชื่อเราอยู่ตรงนี้ครับ ครูพูดเร็วๆ เคลียร์ไหมครับเนี่ย ได้เนาะ ต่อมาครับ อีกหลายอย่าง อีกหลายอันที่นักเรียนสงสัยครับ ครูกลับมาให้ดู ตรงนี้ป่ะ อย่าลืมปริ้นด้วยอ่ะ หลายๆคนลืม กรณีที่เขาไม่ได้ปริ้นให้นักเรียนปริ้นด้วยนะครับ สมมติเขาบอกว่าออกให้แล้วผ่านหมอพร้อม นักเรียนก็ กลับไปบ้าน เปิดแอป และเปิดหมอพร้อมขึ้นมา แล้วก็โหลดแล้วก็ปริ้นครับปริ้นออกมาส่งกพวันที่เข้าสนามสอบ เพราะว่ากพจะไม่ดูจากมือถือจะดูจากแผ่นปริ้นแค่นั้นเองครับ เห็นไหมบางครั้งการออกผ่านหมอพร้อม เขาอาจจะไม่ได้เซ็นให้นักเรียนไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่ารายชื่อเจ้าหน้าที่อยู่ในแอปหมอพร้อมอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเขาจะปริ้นมาเซ็นให้ก็ได้เหมือนกัน ใครไม่ได้ลายเซ็นก็ไม่ต้องเครียด ใครได้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ บางที่เขาออกผ่านหมอพร้อมแล้วเขาก็ปริ้นหมอพร้อมให้ด้วยใช่ไหม เขาก็อาจจะเซ็นให้นักเรียน หรือเขาไม่เซ็นก็ไม่ผิด เพราะรายชื่อเขาอยู่ในแอปหมอพร้อมแล้ว แต่ถ้าบางครั้งถ้าเขาให้นักเรียนไปปริ้นเอง นักเรียนปริ้นแล้วไม่มีรายชื่อของไม่มีลายเซ็นของเขาก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะมีรายชื่อเขาแล้วในแอปหมอพร้อม ชัดเจนไหมครับนักเรียน ดังนั้นจะออกผ่านหมอพร้อม หรือออกผ่านหน่วยงานได้ทั้งคู่ เช่น นักเรียนไปโรงพยาบาลเอกชนออกผ่านหน่วยงาน เขาเป็นชื่อโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ หรือนักเรียนไปคลินิกแล้วเขาออกผ่านคลินิกก็ได้ หรือนักเรียนไปคลินิกคลินิกบอกอยากออกผ่านหมอพร้อมก็ได้ อะไรก็ได้ได้ทั้งนั้น ทำไม่ได้อย่างเดียวเท่านั้นคือตรวจเอง โอเคไหมครับ เคลียร์เนาะ ต่อมาประเด็นต่อมาคือนักเรียนสงสัยว่าครูจะตรวจผ่านที่ไหนได้บ้าง ครูก็อธิบายไปแล้วเนาะ ตรวจผ่านร้านยาก็ได้ ถูกไหมครับ ตรวจผ่านคลินิก ตรวจผ่านนักเทคนิคการแพทย์ก็ได้ ดังนั้นจุดที่นักเรียนตรวจได้ทำได้2อย่างครับ ตรวจในห้องปฏิบัติการตรงนี้ ตรวจในร้านยาตรงนี้ครับ นักเรียนคลิกลิงก์ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ ทุกคนมองไปที่คอมเมนต์ครูนะครับ ครบไหมครับ ครูไม่ได้ขายฝันเนาะนักเรียน ครบทั่วประเทศเลยเนาะ โอเคนะ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงเนาะ สรุปว่าครบทั่วประเทศเลยนะ ออกผ่านหมอพร้อมก็ได้เนาะ ไม่ออกผ่านหมอพร้อมก็ได้นะ ก็แล้วแต่ ขยับให้ดูนิดนึง ครับ อันนี้ อันที่1ออกผ่านห้องปฏิบัติการก็จะมีโรงพยาบาลใช่ไหมครับ นักเทคนิคการแพทย์อะไรก็แล้วแต่ อันดับที่2ออกผ่านหมอพร้อม ก็อาจจะเป็นคลินิก อาจจะเป็น ร้านยาได้หมดเห็นไหมครับ ก็ตามนี้นักเรียนก็ไป search ตามนี้ดูจังหวัดของตัวเอง ครบแล้วเนาะ หายห่วงแล้วเนาะ ดังนั้นสรุปน้องเนี่ย เขาจะออกผ่านหน่วยงานก็ได้ ใบรับรองผ่านหน่วยงานของเขา เช่นรพ.สต.อะไรก็ได้ อนามัย ถ้าเขาออกให้ได้ก็คือได้เหมือนกัน ต่อไปเขาจะออกผ่านหมอพร้อม ก็ได้ ซึ่งหมอพร้อมมี2แบบ เขาอาจจะปริ้นให้นักเรียนเลย ปริ้นให้ กับปริ้นเองได้ทั้งคู่ ครูเขียนเร็วๆโอเคไหมครับส่วนลายเซ็นเขาจะเซ็นให้หรือไม่เซ็น สำหรับหมอพร้อมค่าเท่ากัน จะเซ็นให้หรือไม่เซ็นค่าเท่ากันเพราะว่ามันมีชื่อของเขาอยู่แล้วแต่ข้างบนเนี่ย ถ้าออกผ่านหน่วยงานจะมีลายเซ็นอันนี้ชัวร์ ครับไม่มีอะไรเนาะหรือถ้าไม่มีลายเซ็นก็จะมีชื่อของเขาครับมันใช้ได้ทั้งหมด แล้วไม่ต้องไปบังคับให้หมอเซ็นนะ ถ้าคุณหมอไม่ว่างเขาไม่เซ็นนักเทคนิคการแพทย์ก็เซ็นได้ไงครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นคุณหมอไม่มีบรรทัดไหนเขียนว่าคุณหมอเนาะเนี่ยย้ำอีกทีครับเขาเขียนว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนักเรียนไปตีความเองครับ ใบนี้ไม่ใช่ใบรับรองแพทย์นะเรียนมันคือใบรับรองผล Laboratory Result โอเคนะครับ หวังว่าทุกอย่างคงเคลียร์เนาะคลิปนี้นักเรียนน่าจะรู้สถานที่ตรวจทั้งหมดครับใครตรวจจังหวัดไหนก็ที่ตามสะดวกครับเนี่ยมีครบแล้วเนาะหวังว่าทุกคนคงสบายใจขึ้นครับงงตรงไหนสามารถ ถามครูใต้คอมเมนต์ได้เนาะแต่ก่อนถามอยากให้นักเรียนฟังก่อนเนาะเพราะว่าครูพยายามอธิบายให้ครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับนักเรียนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครับครูพยายามพูดไวๆเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรอยากให้เสร็จไวๆโอเคนะครับไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ